ลูกปืนคอมแอร์แตกครับดังอยู่อิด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  <laughs> เออ มีแต่แนวครับ หลังจากฝนหยุดเมื่อวังเที่ยงครับพี่น้อง เอาลุยงานกันต่อ สวัสดีละกันทักทายพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งครับ อาจจะได้ยินเสียงนะครับอิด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  อันนี้ลูกปืนคอมแอร์มันแตกวันนี้วันอาทิตย์ครับ ก็สามารถจะเอาไปซ่อมได้ <laughs> เดี๋ยวให้ มืออื่นก่อนนะครับมืออื่นสิทำการเอาไปซ่อม ห้องเสียงดังครับ โอ้ เต็มครับ มามาเร็ว โอ้ได้น้อยเดียว สามตัก <laughs> ได้น้อยเกิน ฝนมันตกกับออกไม่ได้ครับ แค่นี้ก็เสียงโอ้ ลั่นลั่นไปแล้ว เก็บสระให้แล้วครับอันนี้คือบ่อดินเราจะเก็บให้มันเสร็จวันนี้นะครับ หน่อยก็จำเป็นต้องได้ใส่หน่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ โอ้ ไป ยากแน่ครับฝนตก เอามาเร็ว นี่จะอยู่ไหม มาติดกระโปรงแล้วนี่ <laughs> มันติดใครทำอะไรครับ เอา ไปไป เอ๊ะรถยังยังห่างห่างทั้งคนขับไป โอ้ ไปไป ตามที่รถไถแกงทางครับใจโอเคแห้งครับรถไถอยู่หน้างานพุ่นนะ เออ เอารุ่นอีกหนึ่งขั้นครับคันนี้จานแหลงครับ วันนี้รถเกียรติบ่ได้ออกครับแมคโครอีกขั้นก็มีคนขับครับ มาขับรถดำจานอ่างเป็นไข่ครับ เอาไป เหยียบมันจะขาดเครื่องแต่ละขั้น อู้ ไถใต้ดินไปเลย เรียบร้อยอยู่ อยู่ โอ้ข้านาชนครับข้านาตำ แล้วละ บอไปครับเรียบร้อย บอไปหรอก เรียบร้อย เรียบร้อยดี เอออาจารย์เอออาจารย์ พอไปครับเนี่ยนี่ เอาสโลมาแล้วครับ ต้องติดสโลเหลือง มันสั่นออกไม่ได้ ย่างคือจากบ่อมาจะคุมบ่คุมหรอกพี่น้องเลย เอาสู้กันต่อไป ชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปไป อ๋อแต่งทางจังหน่อยครับเดี๋ยวขึ้นมาเลย <laughs> มันขับใต้ท้องครับ แต่สิแล่นได้แต่ละเที่ยวพี่น้องเลย เห็นยากครับ อ๋อหวังว่าสิแล่นง่ายขึ้นครับ หลังจากรีดแล้ว ต้องเฮ็ดถนนอยู่เบิดมือครับพี่น้องเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเลย <laughs> หน้าฝนลำบากเนี่ยจะหน่อยนะครับ ลำบากหน่อยก็ต้องทนนะครับเพื่อเงินอย่างเดียวเลยที่เฮ็ดเนี่ยว่ามันหยังเลยพี่น้อง ว่าผู้ลางคนว่าโอ้เฮ็ดงานหน้าฝนมันรถมันซ้ำจังซั่นจังซี่เนี่ยกันบ่เฮ็ดก็บ่มีเงินใส่งวดเขาครับพี่น้อง มันก็ต้องจำเป็นนะครับสู่คือเก่าหั่นแหละรถก็ซื้อมาแล้วล่ะ เฮ็ดเข้าไปโลด ดังกงลิงกงลิงอยู่ จังมันหยังดังมันหยังดังครับ <laughs> อ่ะ อ่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดับสิ่งกาฟ้าพี่น้องกดติดตามกด subscribe ครับกด แชร์กดไลค์คลิปนะครับกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับโอ้ยเอา เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปครับอำลามาจากพี่น้องแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ